ไทยมีดีกว่าที่คิด คำเตือน เรื่องที่เอ๋ยอ่านเป็นเรื่องของหนังสือเล่มนี้ ใครอยากหาอ่านก็ไปหาเอาได้เลย ขอให้สนุกกับคลิปนะ <sighs> ต้นน้ำป่วยเหรอ นี่ แค่เบื่อน่ะ มันไม่เคยมีอะไรน่าสนใจเลยมีแต่ของเดิมๆ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำอะไรดี เธอไม่รู้หรอกว่าที่ไทยมีอาหารและสถานที่ที่น่าทึ่งมากแค่ไหน ว้าว แล้วฉันจะรู้ได้ยังไง ถ้าอย่างงั้นพลังแห่งซอฟต์พาวเวอร์จะช่วยเธอเอง เฮ้ วันเสาร์เจอกันที่เชียงใหม่นะ จะดีเหรอ แน่นอน ถ้างั้นเจอกันนะ วันเสาร์ <laughs> ไม่ได้ไปเที่ยวนานเลย ต้นน้ำ ลิ้นจี่เหรอ มาเร็วจัง เดี๋ยวเราไปกินข้าวแถวนี้กันก่อนนะ ได้สิ เรายังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย แน่นอนเพราะอาหารของที่นี่ดังจนไปถึงต่างประเทศเลยนะลองชิมดูสิ มีแต่คนต่างชาติเยอะจัง งั้นฉันขอลองขนมจีนน้ำเงี้ยวอะไรเงี้ยวแล้วกัน น่ากินรสชาติจะเป็นยังไง ไม่ได้กินนานแล้ว อร่อย อร่อยกว่าที่คิดอีก ค่อยๆกินหน่อย ยุ่งน่า คิดติดใจสินะ โอ้ย อิ่มจนอ้วนแล้วทำไมลิ้นจี่ยังหุ่นดีอยู่เลย เราจะไปอุทยานแห่งชาติคอยอินทนนท์กันเลยนะ ว้า โอ้ว้าโอ้โห เอออะไร เออ ว้าว สวยมาก มากี่รอบก็ไม่เคยเสียใจ แบบนี้ต้นน้ำคงเข้าใจคำว่าซอฟต์พาวเวอร์แล้วสินะ แน่นอน เข้าใจดีเลย โอ๊ยโอ๊ย ลิ้นจี่เก่งเรื่องชักจูงสิ่งที่น่าสนใจให้กับคนรอบข้างได้ดีมากเลย ขอบคุณนะ คราวหน้าเราไปเที่ยวกันอีกดีไหม ต้องสนุกแบบนี้แน่ๆ ได้เลย ไม่ต้องผิดหวังแน่ๆ จบ